ตีตีเข้า
ครับ
ใจให้ที่ลง เออนั่นแหละเข้า ไม่ต้องเร็ว
อืม โอ้ย
ถ้ามันแตะอยู่ข้างนอกอย่างเงี้ยเออรอบปกติได้เลยมารอบเร็วได้เลยเออรอบที่นนท์กอที่แรกนั่นเอออย่างนี้ได้เลยแต่ว่าในทุ้มอ่ะรอมาหน่อยนึงไม่ต้องเร็วมาก
ครับ อือฮึ
เออถ้าข้างนอกเนี่ยมารอบจบเร็วเลยได้เลย ตีเกียบเข้าใส่ข้อ นั่นแหละ ตีเข้าไปช่อง
เหมือนไม่ได้มาตกปลาเลยนะ เหมือนมาเที่ยว
เอาดิ
อันนี้เราไล่ขึ้นไปนี่แหละ
เอาดิ
ตรงหน้าป้อม วันนี้ไม่มีเรือวันนี้
ครับ
มีเราเราโดดเลยวันนี้เอา ขึ้นให้เยอะๆ
ต้องเอาให้ได้นะ
<laughs>
โอ้ย
นั่นแหละ นั่นแหละชอบนั่นแหละ
อันนี้ปลาอะไรคะ
ปลาช่อนครับ <laughs> สุดยอด
ทำไมมันไม่กัดเราวะ
เออ นั่นสิ
แทนที่มันจะกัดเรากัดผิดที่ อุ้ยใหญ่นะเนี่ย
ดูนะมัน ดูน้ำดูน้ำดูไม่ดู
นี่ไงอีกแล้ว เห็นไหม
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเก็บมาตีเข้าไปอีก
ตกใจ
เออไม่จะตกใจทำไมล่ะ
เออจะตกแต่เออ ไปลองมันกัดก่อน มันดูดเบาๆเหรอ
อืม
มันดูดแค่ปล่อยมันดูดไม่ใช่วัดเลยนะพอมันดูดแล้วปล่อยไปกดลงไปก่อนมันเยอะๆก่อนนะ
ครับ ครับ
ปลาดูดไม่ยากเลยถ้าปลาดูดจะดูดแล้วจะโดนขาก่อนวัดไม่ติด เออ อ่ะขึ้นมาตัว อย่าติดนะ
ติดไม้ฝั่งนี้นะดึงดึงมาตรงๆดิ
ติด
เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งดึง
ไม่ได้ไม่ได้
พยายามออกก่อนไม้แตะ พอกดแบบนั้น
เฮ้ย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 
มันร้อนเฉย
ขึ้นมันขึ้นมันขึ้นมันขึ้น เอาไม้ขนาดนั้น เห็นตัวเลยเมื่อกี้นี้ดำปีเลย
กดฟรีสปูนไว้
กดปิดปูนไหม
เอาเข้ามา นั่นแหละ ค่อยๆค่อยๆกอมาค่อยๆกอมาเรื่อยเดี๋ยวมันตามออกมา
เห็นเห็น
ค่อยๆเริ่ม
โอ้โห เอ้า
เอาเร็วๆต่อสิ
โฟสวิงช้าไปหน่อยอะ
ไม่ใช่น้านนท์จะลุกไปทำไม แล้วก็บอกว่าจะลงที่วัดเลย
อืม โอ้ยเรียบร้อย
อีกแล้วเหรอ
มันก็ โดดอ่ะ โอ้
อืม
อะไรวะ
แต่ว่าทำถูกวิธีหรือยังอะนะไทย
ถูกไหมเนี่ย
ถูกถูกแล้วถูกแล้วแต่ไม่ย้ำไง
ไม่ได้ย้ำ
ไม่ย้ำหมายความว่าอะไรอ่ะ
มันตึงแล้วก็ ย้ำ
ต้องย้ำอีกทีหนึ่ง
กดปุ๊บอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ ไม่เป็นไรเอาต่อ ตีไป
โอ้
ต้องไว้ใช่ไหม
ย
ห้อง แค่ตอนเย็นน่ะต้องรีบออกเลยไม่ได้
น้ำลงครับ
ใช่
อ๋อยุง
ครับ
<laughs> อุ้ยเอาวัด สวยตั้งคันไว้
เออนั่นแหละนั่นแหละ
เล่นไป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 
เออเห็นไหมนั่นแหละนั่นแหละ
เล่นไปเล่นไป เล่นไปเล่นไป ม้วนม้วนม้วนกลับมา
ต่อมาต่อมาเออตั้ง
ม้วนกลับมาม้วนกลับมา
หนูไม่ไหว
ตั้งคันสูงไว้ ตั้งคันสูงไว้เออตั้งคันสูงออกมาเออ
ตั้งคันสูงไหมคันสูงไหม
นั่นแหละไว้เออ
ม้วนม้วนม้วนเร็วม้วนสู้หน่อย
ต่อมา
ม้วนสู้หน่อย
ดูปลาดูปลาดูปลาตัวเบ็ดรถ
เอาเร็วม้วน
เออนั่นแหละงัดออกมาเออ
งัดลงมา งัดลงมาม้วนไม่ต้องงัดพอเบาเบา
เออ
ม้วนค่อยๆค่อยๆเอ้าหลุด
ขาด
<laughs>
อุ้ยใหญ่ไหมอ่ะ
อุ้ยใหญ่ใหญ่
ใหญ่ดิเอาไม่ขึ้นเนี่ย
โอ๊ย
สุดยอด
เจ็บจักรแล้เลยอ่ะ
ขาดเลย ไหนดูขอดูหน่อย โอ้ย ขาดได้ไงอ่ะ
โอ้
ครับครับ
เอ้าทำไมขาด พี อี อ่ะ
มามันกัดไปด้วยดิเขาไทย
ไม่ใช่อ่ะ ก็พีอีมันระเบิดไง
เอ้ยทำไมระเบิดเลยเหรอ
ใช่
ไหนขอดูหน่อย
ชี้อะไร
ขอดูหน่อยไม่ใช่เอาเอามาดูหน่อย
อ๋อ
อยู่ไหมมันจะกัดตรงนี้ไง
โห ย
อุ้ยนิ้วโป้งแบบบุบเลยอ่ะ
อุ้ยขาดตรงปมอ่ะใช่
ใช่ สารสู้
ขาดตรงปมอ่ะ
โอ้ยเจ็บ
โอ้ย โอ้ยใหญ่ใหญ่มาก ใหญ่ใหญ่มากเลย
แทบจะมาเหยียบไตแล้วเหรอสู้แบบดันมาจะเออ
เมื่อกี้ติดตีตรงไหนอ่ะ
มันไม่ไม่
ตรงนี้เลยเหรอ
ใช่มันกัดกลางคลองเลยนะมันวิ่งเข้าโน่นอยู่
เมื่อกี้เราเอาเข้ารูไหนไม่รู้อ่ะรูนู้น
อันนี้เข้ามาตรงนี้แต่มันตามมากัดกลางคลองเลย
เราเข้ามาตรงนี้
โอ้สุดยอด
แล้วมันจะกัดติดแล้วเบ็ดเปิดทันทีเลยไง
ให้น้าชัยผูกเหอะ
มันอยู่ทันทีเลย
ไม่แล้วเธอแล้วเธอถ่ายคลิปติดแล้วตอนที่มันกัดเราเหรอ
อัดอัด ใช่ใช่อัดอยู่ อัดอยู่อัดอยู่
เสียดายปลามันไม่หมดสักทีไง
ใช่
โอ้ยมือสั่นมือสั่นนี่ เอาไปเลยนะใช่ไหม
หึดัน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 
เห็นไหม
นั่นนั่นไงนั่นไงนั่นไงเห็นนะ
อืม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 
ใหญ่ปะ
แต่มัน
ไม่ได้
ตีไปใช่ใช่ใช่ต้องต้องตกออกจะได้มีช่อง
เฮ้ย
มันติดเหมือนมันติดไอ้นั่นพอดีอะใบจากอะ มันดูดจุ๊บเมื่อกี้เนี่ย
ไปสิ
มันไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
เดี๋ยวเดี๋ยว ดันออกก่อนให้ช่วงได้ช่วงนิดหนึ่ง
ทำไมอ่ะ
ได้ช่วงก่อน
ก่อนมันใกล้เกิน
ใกล้ไปมากใกล้มากเลย เดี๋ยวตีไปตรงกลาง
ตีไม่ได้ว่ะตีตีไม่ได้อ่ะ
ตีไป ตกเบาๆ
โอ้ยนั่นเลย
ไม่ต้องไม่ต้องเร็วมากลดรอบมันเออ ค่อยๆมาเรื่อยๆเพราะว่าช่องมันแคบ
ครับ อุ้ย
เฮ้ยร้องอะไรเรา
ตกใจ อะไรอะนะใช่
ไม่มีอะไรใบมันแค่มันค้ำกันแล้วมันหล่นลงเฉยๆ
ไม่ใช่แล้ว ไม่ใช่แล้ว
ไม่มีอะไรแล้ว
อะไรอะ
เอาตีไป ใบมันไอ้ก้านมันหักแล้วมันรับมันรับน้ำหนักกันไม่ไหวมันก็หักลงไปเฉย
เรากลัวมันกัดแล้วเราเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อะไร
อะไร
ไม่ใช่แล้วนะชัย
ฮะ
ตัวอะไรอ่ะ
อยู่ตรงไหนอะ
เหมือน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อะไร
อะไร
ไม่ใช่แล้วนะชัย
ฮะ
ตัวอะไรอ่ะ
อยู่ตรงไหนอะ
เหมือน
มันไม่มันจะมีอะไรในเนี้ย
เหมือนงูอ่ะ
ฮะ
ไม่รู้ใช่เปล่า
ได้แค่เห็นตรงไหนอะ
นั่นน่ะ
ไหนอะก็ชี้สิ
ไม่นั่นนั่นไง
ไหน
นั่นน่ะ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 เห็นนะเห็นนะ
ไม่เห็น
นั่นน่ะ
ก็ก็มองไม่เห็นอะ
มัน นั่นน่ะเห็นนั่นน่ะ
ตรงไหนอะชี้ดิ
ไม่เห็นเหรอขาวๆนั่นน่ะเสื้อปลายคันเบ็ดชี้อยู่นี่ไง
ไหนวะ
<laughs> บอกไม่
ไหน
นั่นน่ะน่ะ เห็นนะ
อยู่ในโคลนตรงนี้เหรอ
อืม ไม่รู้เหมือนกัน
เออนะใช่ช่างมันเถอะมองไม่เห็น
<laughs>
ไม่ต้องไปสนใจตีไปเลยตีอยู่
ชี้ต่อ
อืม อืมมันทางใครทางมันอยู่แล้ว คนอยู่นี่เขาก็ทำมาหากินกันนี่แหละ อืม เออมันมีสิ่งมีชีวิตอยู่
ใช่ไหมครับ
อยู่ตรงไหนอะใครมองไม่เห็นเลย
ในก้านที่มันหักลงนั่นแหละ
ก้านที่มันค่อยๆเอ็นลงนั่นแหละ
ใช่แต่ยังไม่เห็นสัตว์เลย
ใช่
แต่ยังไม่เห็นตัวเลย
ใช่ เหมือนใบไอ้จากอะมันค้ำกันแล้วมันหักลงหักลงอะเพราะก้านจากมันหักเฉยๆเนี่ย
ไม่เคยเห็นเป็นงูตั้งนาน
เหมือนไม่รู้ว่ามันเป็นแบบเหมือนมันห้อยหัวลงมาเป็น
ใช่มันเป็นใบจากที่มันหักลงมาแล้วมันรับน้ำหนักกันเนี่ยมันค้ำกันแล้วมันจะเดินลงมาเรื่อยๆเรื่อยๆเฉย
ใบจากสีขาวๆอะเหรอ <laughs>
กลัว
ตกใจ
ดูแล้วดูอีกดูไม่มีอะไร
เราตกใจเธอมากกว่าตกใจจะโดนอีก
มันมีค่าหลอกไปหมดเลย ไม่อะไรเลย
เออ
ด้วย รอบไม่ต้องเร็วมากเออช้าๆหน่อยรอมันนะ ใช่ขาดอย่างเดียวขาดปลา
ใช่
ถ้างั้น
ได้ทุกอย่าง
ได้ได้ปลาช่อนกันนะ
ใช่อย่างนั้นครบสูตร
ได้ทุกอย่างยกเว้นปลา
สักตัวหนึ่งนะ ไม่เป็นไรเอาใหม่
หมดสภาพ
หมดสภาพอะ